สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พามาทานเมนูก๋วยเตี๋ยวอีกแล้วครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยอีกแล้วครับเพื่อนๆนี่ครับได้มาแล้วครับนี่ผัก ถ้วยหนึ่งเลยครับสุกถั่วงอก ไปครับเพื่อนๆแซ่บๆกันครับนี่ปรุงเลยครับ น้ำปลาครับ น้ำส้มครับเพื่อนๆนี่ใส่ตามชอบ นี่พริกป่นครับเผ็ดหน่อยครับอันนี้สามช้อนน้ำตาลครับเพื่อนๆตามด้วยถั่วงอกหน่อยหนึ่งครับไปครับเพื่อนๆนี่ได้เวลาแล้วครับหิวแล้ว นี่ครับโหระพา ใหญ่ๆเลยครับเพื่อนๆมาครับเพื่อนๆ ทานข้าวกันยังครับเพื่อนๆนี่ ได้เวลาหิวแล้วครับนี่ ไปครับ แซ่บอร่อยอร่อยด้วยกันครับเพื่อนๆวันนี้ มีเมนูก๋วยเตี๋ยว เนื้อเปื่อยมากินทานอีกแล้วครับเพื่อนๆนี่ ไปครับเพื่อนๆ ทานบ่อยหน่อยครับเนี่ยเป็นเมนูโปรดของผมครับ ชอบทานบ่อยครับนี่ไปครับโหระพาเยอะร้านร้านนี้ครับ ถั่วงอกเต็มถ้วยไปครับเผ็ด เอาเรื่อง ไปต่อครับเพื่อนๆอร่อยอร่อยด้วยกันครับนี่ใครยังไม่ทานข้าวมานะครับเนี่ยเพื่อนๆมากินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันก็ได้นี่ ไปครับเพื่อนๆ นี่แซ่บๆครับ ชาติจัดจ้านครับเนี่ย นี่ไปครับ ใครยังไม่ได้ทานข้าวกลางวันมาครับเพื่อนๆนี่กำลังอร่อยครับเพื่อน ถ้วยห้าสิบบาทล้นถ้วยเลย ไปครับไปต่อ อร่อยอร่อยครับ นี่ครับเพื่อนๆมา แซ่บๆด้วยกันครับ อร่อยครับไปครับ นี่หมดแล้วครับเพื่อน นี่น้ำก็ สดครับร้อนๆไปครับเพื่อนไม่อร่อยเท่าไหร่แล้วครับนี่ ขอบคุณครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมครับ